เนี่ยมันติดแล้วเนี่ยติดเนี่ย
เออ น่ะมึงไขดิ
เนี่ยติดแล้วเนี่ย มันติดนี่ติดเกียร์เดี๋ยวคงแค่แตก
กูยังเห็นไม่ติดอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวโดนเกียร์แตก
เอา
ไม่ต้องกูแล้วเกียร์เกินไม่แตกแล้ว เอายังเอา
ติดแล้ว เอา
อ่ะ เว้ยมึงไขไม่ได้กูไข
ขยับ ขยับอีกหน่อยดิขยับอีกหน่อยดิขยับตัวนี้
มันขยับอย่างไง
ไอ้ตัวบนอ่ะตัวบนจับได้เปล่าเอาตายอ่ะ
อืม หลันที่ห่างทางนี้มันไขไม่ได้มันติดไอ้วิน
นี่ก็มันชนลูกแง่แล้ว
อือมันไม่แย่แล้วถ้ากูลงไปกูไขได้กูขอสักเป้งได้ไหม
เนี่ย จับออกเลยอ่ะ
ให้ทำงานในที่ล่มเลยนั่นน่ะ
อืม
เนี่ยแกแกต้องผ่าตรงนี้ออก
งานงานงานสบายด้วย
แค่นี้ยังแตกไม่พออีกเหรอ
นอนทำเลย
นอนเลย นอนทำเลยอ่ะ
ติดจริงป่ะพี่ติดเหลี่ยม
ดูนะครับดูงานนะครับสีไล่มาตั้งแต่เช้ายังได้แค่นี้
หมดเส้นหนึ่งกันนะ
โอ้โห
นี่ถ้าไม่โผล่มานะเข้าบ้านเลยเนี่ย
ถ้าไม่มาเนี่ยเพื่อพวกกลับบ้านอีกแล้วครับ นั่นแหละเอาอีกนึง
กลัว ฮะสงสัยเข้าบ้านจริงก็จอดรถไว้นู่นกลัวพวกแกล้งอะนะ
ต่อต่อมาเกมจับมาต่อมา
จอดแล้ว
จอดจอดนู่นเลยกลัวพวกแกล้งเลย
ทำไมมึงไปทำอะไรใครเขาไว้ขนาดนั้นเลย
จับใกล้ไปเนี่ย
จอดไกลถนนไม่ได้
ระแวงก็ไม่ทั่วไป
นั่นจริง
แม่เป็นไง หันไปสองทีบอกแน่นจริง
ยังไม่เห็นไปเลย ยังอยู่ที่เดิม
หันไปสองทีบอกแน่นจริง
โอ้เจอสัก
เอาไงเอาไง เนี่ย เอออีก
โอ้โหแรงดีนี่หว่า
อีก ทีเดียวได้เลย อีก
เดี๋ยวเอาตรงนี้จับ
หน่อยหน่อย
น้ำมันเลยเต็มพื้นเลย
ไม่ได้นะ ต้องแง่เมื่อกี้ดึงไว้อีกนิดนึงไม่ได้ไง
ทำเป็นหมาเย็ดกันเลยเนี่ย
อือ อืออีกนิดนึง
อืม
อืม
กี่แตกแล้วมั้ง
เข้าละจะเข้าละนิดนึง ถึงเออ
เข้าไม่สุด
ดึงดึงดึง
งานกี่ไร่เนี่ยมันนะ ฮะ
พอแล้ว
งานกี่ไร่เนี่ยมันนะ
อะไรนะ
กี่ไร่ครับงานงานกี่ไร่ครับ
แปดไร่ครับ
ของเส้นหนึ่งของเส้นหนึ่งสี่ไร่ทำไปสาม
ผมที่หนึ่งด้วยงั้นน่ะ
สามวัน
โอ้โห
ผมชักล่องเสร็จไปยี่สิบกว่าไร่เลยยังย่ำไม่เสร็จสี่ไร่เลยครับ
สี่ไร่ไม่ไปไหนเลยเนี่ย
เรื่องงานละเอียดครับ
นี่ งานละเอียด
ยังไม่ นะครับ
งานละเอียดหรือว่าขี้เกียจเอาดีๆ
แล้วกลับบ้านอย่างเดียวเลยครับ
งานละเอียด
เนี่ยเราจะแย่หลวมนะ
ครับไหนไขดิ
สี่ไร่ทำอย่างกับสี่ร้อยไร่เลย
มันก็จับอะ
แน่น
โอ้ย
ฟางมันเยอะลงไปช้าๆหน่อย
นี่ฝังเสียงนี่เหล็กกล้า เหล็กน้ำพีอ่ะ
ได้อยากได้ล้อกันเข้ามาหมด
ก็สั่งไปแล้วได้แน่นอน รอคิวหน่อย
ฮะเก็บตังค์มาเลยไง
เตรียมตังค์ไว้เลยได้แน่นอนไม่ต้องกลัว นุ่มๆหวานกรอบอ่ะ
วันนี้จะแรงไหมเนี่ย
นี่ไปธรรมดาพอครับ
เมื่อวานแรงเลยไหม
อย่าจะมาแรงนะเดี๋ยว
คืนย้อนหน่อยแรงเลย
เดี๋ยวใบหาย
อืมเขาบอกอย่าแรงนะเดี๋ยวใบหาย
ไปหารู้ว่าจะกลัวจะไปเหยียบอะ ของคนอื่นเขาเข้ามา
แต่ห้าถั่วเลี้ยงโป๊ะไม่ใส่สีครึ่ง
เนี่ยดูครับนี่ถ้าใส่ถ้าเขามีหน้าหกครึ่งที่ใส่หกครึ่งเลยเนี่ย
ดีมีหน้ากระดาษหน้าเกียรติที่บ้านใส่
มันไม่มีไง
โอ้เวงไหลออกนี่แล้วเนี่ย ไหลออกนี่แล้วเนี่ย
เอก อันนี้แกแตกเลยค้างแตก
เออ
ไม่เชื่อมอ่ะ
ไม่มีตังค์เชื่อมเลยดิ
เหลือเสียงเลยอ่ะ
อย่างว่ารถเรามันรถสนามมันลงทุกสนามอ่ะโค้งอ่ะไม่ได้แบบจอดอยู่บ้านไง
เอฟซีดีเนี่ย
ถ้าจอดอยู่บ้านที่นี่มันจะขึ้นโค้งรถอ่ะ
ผมมัน ผมมาแตกที่เปลี่ยนแล้ว
พวกกำลังเลี้ยวมันจะเปลี่ยนบ่อยไง
ผมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ
นี่ <laughs> ผมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ
แล้วเป็นไรเกียร์แตกครับ
สองปี สองปีแล้วมั้งไงไม่ได้ถอด
โอ้ไม่จริงครับคือขาที่เลี้ยวเนี่ยยังแกะอยู่เลย
ที่เกียร์หนึ่งรูดอะนะ
โอ้โหน้ำมัน ร้อนข้าวกัน
น้ำมันก็โดน
โดนเลยน้ำเหมือนกันเลย
แล้วนอนเหมาะด้วย
ร้อนข้าวเนี่ย
งานสบายอ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวเนี่ยหนึ่งตัว
โอ้โหไม่คุ้มเลย
มัดมือชกที่หาย
ไม่คุ้มน้ำมันเลย
คุ้มไหมล่ะ
เฮ้ยรถขึ้นไปเถอะ
อะไรเจเจหนึ่งเจหนึ่งบอกอะไรนะเดี๋ยวย่ำเองไง
โอ้โหวันเนี่ย
ญาติเองไม่ตัดให้กูรีดดิ
เดี๋ยวดูข้ามคลองเลยไหมเนี่ย
หมอหนาเนี่ยลงนี่เดี๋ยวลงมาเลย
เดี๋ยวลงเลย
อืม
ช่างเทไปไหนช่างเท
ตาเท่ไปไหนกันไม่รู้
เดินงานเดินอะไรวะ
เจ้าของโทรเล่นแล้วทางที่ต้องเปิดเป็นระบบ
ก็ ทันทันอย่างเดียวเขาอะแป๊บเดียวนั่นแหละ
อันเมื่อคืนนี้ก็จะประกอบแต่เมื่อคืนแล้ว ผักผักผักไอเจไม่ได้มาก่อนไม่ประกอบแล้ว คืนได้เบียร์ฟรีมาสามขวดวันนี้ต้องรีบไปกินตั้งหัวค่ำนะครับ
ใครใครซื้อมา
ผมมีคนซื้อมาให้เลย
เขาซื้อมาเพื่อการนี้หรือเปล่า
อืม
เพื่อมาเลี้ยงเพื่อวันนี้หรือเปล่าแล้วหลงหลงรับเบียร์เขาไปแล้วด้วยอ่ะ
พุ่งเลยอะ
อย่างว่าเนี่ยคืนได้ป่าวะ
นะ ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ก็ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วรับไว้ด้วยนะรับไว้โห
ไปเลย
ซื้อมาให้แล้วก็พักนึงก็ขับรถกลับเลยเขารับไว้เพื่อการนี้ดิ
พลาดเด็กกูเอ้ย
ติดสินบนเจ้าพนักงานดีกว่า
ก็ติดสินบนไปแล้ว
ตรวจสอบด้วยเดี๋ยวต้องต้องไปตรวจสอบ